The Fourth Turning วัฏจักรวิกฤตและสัญญาณของสงครามโลกครั้งที่3เมื่อฤดูหนาวมาถึงสรรพสิ่งเก่าจะล่มสลายเพื่อเปิดทางให้กับสิ่งใหม่ ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติมีบางช่วงที่โลกดูเหมือนจะกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงไม่ใช่เพียงเพราะเทคโนโลยีหรือสงครามเท่านั้นแต่เพราะมนุษย์ทั้งสังคมกำลังเคลื่อนเข้าสู่ยุคใหม่ของวัฏจักรชีวิต นี่คือแก่นของ The Fourth Turning ทฤษฎีประวัติศาสตร์ที่เชื่อว่าโลกจะหมุนเวียนเป็นวัฏจักรทุกๆ 80-100 ปีและแต่ละวัฏจักรมักจะจบลงด้วยวิกฤตที่พลิกโฉมอารยธรรมของมนุษยชาติ ทฤษฎี The Fourth Turning คืออะไร นักประวัติศาสตร์วิลเลียม สตราสและนีล ฮาวเสนอว่าประวัติศาสตร์สหรัฐและโลกตะวันตก ดำเนินไปตามวัฏจักร 4 ช่วงหลักคือ 1. The High ช่วงรุ่งเรือง หลังผ่านวิกฤตสังคมฟื้นตัวระบบเข้มแข็งผู้คนเชื่อในสถาบัน ตัวอย่าง ยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2ช่วงปี 1946 ถึง 1964 2. The Awakening ช่วงตื่นรู้ ผู้คนเริ่มตั้งคำถามต่อระบบเกิดการตื่นทางจิตวิญญาณและวัฒนธรรม ตัวอย่าง การเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมือง ยุคฮิปปี้ช่วงปี 1960 ถึง 1980 3. The Unraveling ช่วงเสื่อมถอย สังคมเริ่มแตกแยกความเป็นปัจเจกเด่นชัดระบบศีลธรรมเริ่มพังทลาย ตัวอย่าง ช่วงปี 1980 ถึง 2000 วิกฤตความเชื่อมั่นต่อรัฐบาล สื่อและศาสนา 4. The Crisis ช่วงวิกฤต ระบบสังคมล่มสลายหรือถูกท้าทายอย่างหนักเกิดความขัดแย้งใหญ่ระดับชาติหรือโลก ตัวอย่าง วิกฤตเศรษฐกิจช่วงปี 1929 ถึงสงครามโลกครั้งที่2ปัจจุบันเราอยู่ในช่วง The Fourth Turning ครั้งใหม่ซึ่งเริ่มขึ้นเมื่อราวปี 2008 และกำลังคืบคลานสู่จุดไคลแม็กซ์ สัญญาณของ The Fourth Turning ในยุคนี้ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราได้เห็นสัญญาณของวิกฤตสะสมบ้างแล้วเช่นวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ในปี 2008 ธนาคารล้มระบบการเงินโลกสั่นคลอน การระบาดของโควิด -19 เศรษฐกิจหยุดชะงักเกิดวิกฤตความเชื่อมั่นต่อรัฐบาล ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ รัสเซียยูเครนสหรัฐจีนและไต้หวัน การแบ่งขั้วในประเทศ สหรัฐ ยุโรปและเอเชียต่างเต็มไปด้วยความแตกแยก เทคโนโลยีเปลี่ยนโครงสร้างโลก AI Cyber Fake News ระบบ Surveillance ทั้งหมดนี้คือแรงกดดันที่อาจนำไปสู่การปะทุที่ใหญ่ที่สุดในรอบศตวรรษ จากการวิเคราะห์ว่าสงครามโลกครั้งที่ 3 จะเกิดขึ้นหรือไม่ตามทฤษฎี The fourth turning ซึ่งไม่ได้ฟันธงว่าจะเกิดสงครามแน่นอน แต่จากรูปแบบในอดีตช่วงไครซิสมักสิ้นสุดลงด้วยการเปลี่ยนโฉมโลกผ่านสงครามหรือการปฏิวัติ ไครซิส 1 ปลายปี 1700 เกิดการปฏิวัติอเมริกาและฝรั่งเศส ไครซิส 2 กลางปี 1800 เกิดสงครามกลางเมืองอเมริกา ไครซิส 3 ช่วงปี 1929 ถึง 1945 เกิด Great Depression และสงครามโลกครั้งที่ 2 ไครซิส 4 ช่วงปัจจุบัน ปี 2008 และสงครามโลกครั้งที่ 3 ความเป็นไปได้ตามทฤษฎีหากมองจากเหตุการณ์ของโลกในปัจจุบัน จีนไต้หวัน จุดเริ่มของสงครามภูมิภาคที่อาจบานปลาย รัสเซียนาโต ความขัดแย้งยูเครนส่อเค้าเรื้อรังยืดเยื้อ สหรัฐอเมริกา มีความขัดแย้งภายในและภายนอกที่สะสมอยู่ อิสราเอล อิหร่าน กลุ่มพันธมิตรโลกอิสลาม จุดปะทุในตะวันออกกลาง อาวุธใหม่ การรบไม่ได้มีแค่บนสนามรบแต่รวมถึงไซเบอร์ AI เศรษฐกิจและข้อมูลข่าวสาร สงครามโลกครั้งที่ 3 อาจไม่ได้มาในรูปแบบเดิม แต่อาจเป็นสงครามหลายมิติที่รวมทั้งเศรษฐกิจเทคโนโลยี จิตวิทยาการแบ่งขั้วภายใน จุดสิ้นสุดหรือการเริ่มต้นใหม่ สตราวส์และฮาวเชื่อว่าวิกฤตคือโอกาสแห่งการเปลี่ยนแปลง แม้จะมีความสูญเสียแต่ปลายทางของ The Fourth Turning คือการสร้างระเบียบใหม่ ถ้าโลกจะผ่านสงครามหรือวิกฤตใหญ่จริงเราจะเข้าสู่ยุคใหม่ที่อาจมีลักษณะดังนี้คือ ระบบโลกที่เปลี่ยนผู้นำ เช่นสหรัฐจีน เทคโนโลยีปฏิวัติชีวิตประจำวัน AI พลังงาน สังคมไร้เงินสด สังคมที่เน้นความร่วมมือระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักร หรือในแง่ลบ สังคมถูกควบคุมแบบเผด็จการเบ็ดเสร็จ ศีลธรรมเสื่อมถอย บทสรุป The Fourth Turning คือทฤษฎีที่มองประวัติศาสตร์เป็นวัฏจักรของความรุ่งเรือง การตื่นรู้ ความเสื่อมถอยและวิกฤต ซึ่งในปัจจุบันเรากำลังอยู่ในช่วงวิกฤตและตามทฤษฎีนี้จะนำไปสู่จุดเปลี่ยนโลก สงครามโลกครั้งที่3มีความเป็นไปได้สูง โดยเฉพาะจากความตึงเครียดในโลกทุกวันนี้ วิกฤตในอดีตนำไปสู่ยุครุ่งเรืองใหม่ แต่ต้องแลกด้วยความสูญเสียมหาศาล คำถามไม่ใช่แค่ว่า โลกจะเปลี่ยนไหม แต่คือเราจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหน บางคนกลัวว่าอนาคตจะมืดมน แต่สำหรับผู้ที่เข้าใจวัฏจักรนี้ นี่คือเวลาเตรียมตัวเพื่อสร้างโลกใหม่ แล้วคุณละคิดว่ายังไง